ค่ะ
เอาพร้อมนะพร้อมแล้วบอกนะ
ว่าอยู่อ่ะ เรามีเวลาประมาณสิบนาทีนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว พูดถึงงานในวันนี้ อ่ะ
ค่ะ
พรีเซนเตอร์ Grab ค่ะเบลล่างานวันนี้
ค่ะ งานวันนี้ Grab ค่ะ วินทุกเกมกินทั่วไทยนะคะจ๋า
เอา
<laughs> ค่ะ Grab วินทุกเกมกินทั่วไทยค่ะ วันนี้นะคะเขาเปิดตัวกว่า ห้าสิบ กว่าร้านเลยค่ะ ที่สั่งได้เฉพาะที่
อ่า
Grab เท่านั้นค่ะแล้วก็วันนี้ก็มีงานแฟร์นะคะ
อ่า
อยู่ตรงลานด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ ก็มีวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สี่ทุ่มนะคะ ใครที่อยากทานร้านที่บางทีอยู่ต่างจังหวัดหรือต่อคิวยาว มาที่นี่ได้เลยนะคะ มี ห้าสิบ กว่าร้านให้เลือกสรรให้เลือกกินเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกจริงๆ กดสั่งในแอป Grab นะคะ
เรียกว่า ในฐานะพรีเซนเตอร์สั่ง Grab มันสะดวกยังไงบินเบลล่า
สะดวกมากเลยค่ะ เราสามารถสั่งได้จากหลาย ๆ ร้าน แล้วก็เอามาทานในมื้อเดียวกันอย่างเงี้ย มันจะได้ทานของที่หลากหลายในเวลาเดียวกันนะคะ
อ่ะ
เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่ทำที่สั่งจริง
สั่งจริงที่สุด
อ่า
ค่ะ แล้วก็มี Grab Unlimited ด้วย ซึ่งจะลดค่าส่งเข้าไปอีกก็จะถูกลงไปอีกค่ะ
จะ
ง่ายรวดเร็วเนาะ
อ่า
สะดวกง่ายรวดเร็วเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นกดเข้าไปเลยนะคะที่
อ่า
Grab ค่ะ
จะจะมี special พิเศษก่อนสั่ง Grab แล้วเบลล่าไปส่งถึงบ้านมีมั้งไหมฮะ
โอ้ย อยากไปอยู่นะ
อ่า อ่าฝากเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากสำหรับงาน Grab วันนี้ด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มีนาค่ะ ใครที่อยากมาทานของอร่อยก็มาที่ลานตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ่ะโอเคขออนุญาตเข้าประเด็นนะเบลล่าเนาะ
ได้ค่ะ
กระแสดราม่านางเอกตัวงอค่ะโยงมายังเราเต็มๆเลยเป็นไงบ้าง
ก็ ความจริงเราเบลไม่ได้ตามดูด้วยตัวเองทั้งหมดอะนะคะ ก็แต่ก็พอจะทราบเรื่องค่ะ ก็ค่อนข้างจะประหลาดใจกับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอสมควรนะคะเพราะว่าสำหรับตัวเบลนะ ตอนที่เราได้เจอกันตอนที่มีโอกาสเจอกัน ก็ก็คุยกันดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเบลก็ไม่ได้มีปัญหากับใครด้วย ส่วนเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะเบลขอไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกัน เพราะว่าคือเบลไม่อยากจะต่อความให้มันเพิ่มขึ้นไปอีก หรือว่าไม่อยากจะพูดอะไรที่มันอาจจะไปกระทบกระเทือนคนอื่นต่อไปเพราะว่า
เบลเอาจริงๆวันนั้นวันนั้นตกใจไหมพอมีชื่อเราปรากฏขึ้นมาว่าอาจจะเป็นชื่อบอใบไม้เบลล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็อย่างที่บอกก็มันก็ค่อนข้างประหลาดใจอยู่นิดนึงอะค่ะ แต่ว่าก็ก็อืม สำหรับเบลนะเบลรู้สึกว่าทุกคนอะคือเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สนิทกันแต่ว่าเราโตมาในสายงานเดียวกันนะคะ แล้วเราก็มองเห็นกันมาตลอดฉะนั้นคือ ไม่ว่าเรื่องดราม่ามันจะเกิดขึ้นกับเบลหรือว่าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นก็ตามอะเบลไม่สบายใจด้วยกันทั้งนั้นคือแบบไม่อยากให้มันมีประเด็นอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาเลย
แต่เบลก็ยืน เบลก็ยืนยันว่าเบลไม่เคยมีปัญหาอะไรกับ
ใช่
ทั้งหมดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะสำหรับตัวเบลไม่เคยมีปัญหากับใคร
เบลล่า
แต่ว่ามันมันก็มีการขุดคลิปต่างๆในอดีตออกมาอะไรเงี้ยเบลเบลว่าไงบ้าง
อย่างอย่างอีเวนต์งานนั้นนะเบลเล่าถึงเบื้องหลังมันมันค่อนข้างเป็นประเด็นอีเวนต์งาน
เออ
คืองานนั้นมันนานมากแล้วอะแล้วพ แบบทุกคนขุดคลิปแบบแชร์คลิปอะไรอย่างงี้แชร์รูปเบลเห็นแล้วเบลเขินตัวเองค่ะ <laughs> คือทุกคนแบบ
เห็น การ
ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องแชร์อีกแล้วนะคะพอแล้วค่ะ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าคือเหมือนว่าแย่งซีนแต่จริงๆแล้วมันเกิดการที่กระโปรงเราขาดเราเลยจำเป็นต้องไปเปลี่ยนกระโปรงใช่ไหมในงานนั้นน่ะ
ก็ก็คือความจริงเรื่องมันนานมากเราเบลคือไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าคือมันเราอาจจะจำ detail ได้ไม่ได้ทั้งหมดหรือว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ก็ไม่ขอพูดอะไรดีกว่าค่ะ
แต่ที่ organize ออกมาชี้แจงแทนเราแล้วว่าแบบว่าเรื่องราวจริงๆมันเป็นยังไงใช่ไหมเบลเบลได้ดูแล้วใช่ไหมคะ
เบลเหตุเหตุผลอะไร
ก็ได้ได้เห็นค่ะได้เห็นค่ะ
ซึ่งมันเป็นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าที่เขาออกมาบอก
ก็อย่างที่บอกเบลแบบไม่อยากจะพูดอะไรต่อแล้วแบบกลัวมันจะไปกระทบกระเทือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปกติจำได้
อะไรที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนชุดวันนั้นนะคะ
อะไรนะคะ
อะไรต้องเปลี่ยนชุดวันนั้นเพราะอะไรนะคะ
ยังจำได้ไหม
โอ้ยอย่างที่บอกอ่ะมันเบลเบลไม่อยากพูดถึงเรื่องวันนั้นแล้วแหละ
ไม่ได้จำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้น
เบลเบลว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคนอาจจะเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่า คนที่ร่วมงานกับเราอ่ะ
ก็อันนี้ในส่วนของคนอื่นเบลไม่ทราบนะแต่ว่าคือเหมือนอ่ะส่วนตัวเบลละกันเนาะเบลเชื่อในหลักของโลกธรรมแปดอ่ะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์ฉะนั้นก็คือมีคำสรรเสริญมันก็มีคำนินทามันเป็นเรื่องที่เบลหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเป็นเบลเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราแค่แบบมันเหมือนเราแค่ขอให้เราเชื่อว่าเราจะตั้งมั่นในความดีแล้วก็มีธรรมะนำชีวิตแค่เนี้ยเบลว่าก็โอเคแล้วอ่ะ
เห็นว่ามากกี้ เห็นว่ามากกี้ มากกี้ส่งข้อความมาหาด้วยตอนเป็นข่าวได้คุยอะไรกัน
ใช่ค่ะก็มีมากกี้ที่ไดเรกมาค่ะนอกนั้นไม่ได้คุยกับใคร
เป็นไงเป็นได้คุยอะไรกันไหมฮะตอนนั้นที่ปากี้ไดเรกมาได้ตอบอะไรเขาไปไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ต้อง
ก็ตอนนั้นยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะก็แบบโอ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะ
คือนอกจากมากกี้มีแบบคนอื่นส่งข้อความมาหาเราบ้างไหม
ยังไม่ได้คุยกับใครค่ะ
อย่างอย่างเหตุการณ์นี้เบลกลัวว่าคนจะเข้าใจเราผิดไหมคะ
อืมก็เบลก็ไม่รู้อะเนาะคือแต่ว่าเบลรู้ว่าเบลรู้ว่าเบลทำอะไรอะคือ การที่เราแบบมีหลักในการนำชีวิตของเราแบบเนี้ยแล้วก็เราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอะเราจะไม่กังขาในการกระทำของตัวเอง
อย่างอย่างเบลเองตอนเกิดเป็นประเด็นอะเรารู้สึกนอยหรือว่าเครียดไหมว่าทำไมมันจะต้องแบบขนาดนี้อะไรเงี้ย
คือเบลรู้สึกว่าอะไรที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอ่ะเราต้องปล่อยผ่านค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้หลาย ๆ คนก็ยังเรียกร้องให้ทั้งสามสี่คนนะคะออกมาขอโทษเราก็เหมือนมันยังไม่ได้มีคำขอโทษอย่างเป็นทางการอะไรจริงจังนอกจากบางทีที่แบบพูดเอ่ยชื่อเราจริงๆ
อันนี้เบลก็ไม่รู้ว่าเนาะมันเป็นส่วนของคนอื่นแต่ว่าในส่วนของตัวเบลเบลรู้สึกว่าในการทั้งทำงานหรือการใช้ชีวิตอ่ะเราก็คือรับผิดชอบตัวเราเองอ่ะเราโฟกัสที่ตัวเราเองแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีที่สุดไม่ทำตัวให้ผู้อื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อย
แต่แต่เบลก็ยืนยันว่าที่ผ่านมา
เบลปกติในการทำงานเบลต้องมีโอกาสเจอกับทุกคนอยู่แล้ว
ผ่าน ค่ะ
ปกติเวลาทำงานเจอเวลาเจอกันเป็นยังไงครับบรรยากาศในการทำงาน
คือก็ทุกคนก็คุยดีกับเบลอะค่ะก็ปกติค่ะ
ยืนยันว่าเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครใดๆ
ใช่
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
อย่างการแย่งซีนนะคะคิดว่าในวงการบันเทิงเองมีไหมคะ
เบลเบลเคยเจอไหมคะเบลเบลเบลเคยเจอไหมอันนี้
เอาเป็นว่าแบบเหมือนทุกงานมันก็มีมีอะไรมีความน่ากลัวมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยที่แต่ละคนต้องเจอไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามอ่ะเบลเชื่อว่ามันต้องมีอยู่แล้วอะค่ะ
เราเราเราตั้งรับยังไงเบลกับเรื่องที่มันจะเข้ามาต่างๆนานาอะไรทุกอย่าง
ก็เราก็รู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่แหละอืม
เบลอย่าง
จริงๆพอหลังจากนี้ไปพอจะต้องร่วมงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่แก๊งนั้นเนี่ยเรามีความนอยหรือมีความหวาดระแวงไหมว่าเออมันจะเกิดเหตุการณ์ที่คนเอาไปพูดต่อนี้ตรงนี้เบล
อ่า ครับ
อย่างที่เบลบอกอะเบลมีหลักในการยึดนำชีวิตของเบลอะค่ะแล้วก็เบลก็รู้ว่าสิ่งที่เบลกำลังทำอยู่มันคืออะไร
อ่า
ต่อไปมันจะกลายเป็นว่าแบบคนจะยิ่งจับตามองเวลาที่เราเออเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบกังวลไหมอ่ะ
จับตามองเวลาพูดออกงาน อ่า
ยืนกลางอะไรเงี้ย
เราก็เป็นปกติของเราอย่างเงี้ยแหละค่ะอืม
อ่าอย่างงานบอลช่องวันอาทิตย์นี้คนอาจจะจับตามองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเบล
ก็มาเชียร์กันเยอะๆได้นะคะ
เบล
ยี่สิบหกมีนาค่ะ
อยู่ขบวนไหนกัน
รอเซอร์ไพรส์ค่ะ
รอ
เบลจากเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เลยเกิดไปว่าแบบเราไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเรายังไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือด้วยการทำงานของเบลอะเวลาว่างของเบลมันน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะฉะนั้นคือเวลาว่างเบลอะเบลเลือกที่จะใช้กับคนที่สนิทจริงๆอย่างเช่นอยู่กับคุณแม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่สนิทหรือว่าเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันนอกนั้นเวลาของเบลก็คือนอนแล้วอะค่ะแล้วก็เบลก็ไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับคนที่ไม่ได้สนิทด้วยอะไม่ได้สังสรรค์กับคนอื่นคนอื่นก็เลย อาจจะไม่ได้เห็นภาพภาพนั้น
หลายคนก็จับตามองว่าอย่างก่อนหน้านี้ก็แบบสนิทกับโมเองเปรี้ยวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เบลก็ด้วยเรื่องของการทำงานเนี่ยแหละค่ะใช่
ตอนแรกคนก็โยงว่าแก๊งแตกอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลก็ยัง
ค่ะ
ความสัมพันธ์เรายังแบบ
ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกอะทุกคนมันก็สำหรับตัวเบลอะก็คือเป็นเพื่อนทั้งหมดในวงการอย่างเงี้ย
เรียกว่ามีเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพดีกว่าเนาะ
อุ้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันเป็นเรื่องของเวลาของเบลเนี่ยแหละงานของเบลที่มันไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่อะค่ะ
เออ
อ๋อค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วงเบลค่ะขอบคุณค่ะ
เดียวแล้วสวย
ขอบคุณแฟนคลับเอ่อ
เรียกว่าในทุกในทุกดราม่าก็ยังมีคนให้กำลังใจเรา
ใจข้าง
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆข้อความเลยนะคะ
เออ อ่าเดี๋ยวถามเรื่อง อะไรบ้างขอถามเรื่องเฟนดิหน่อย
ค่ะ
คนแรกของประเทศไทย
ก็ใช่ค่ะก็เป็นได้เป็น Friend of Fendi ค่ะก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ได้ไปร่วมงานกับระดับโลกแบรนด์ระดับโลกค่ะ
ต้องมีต้องมีภารกิจอะไรที่เราต้องทำไหมเบล
อ่า
ก็หลังจากนี้ก็จะได้ไปกับ Fendi อีกเยอะมากเลย
อย่างนี้
ไปทั่ว
ค่ะก็
ก็ต้องบินไปต่าง
โลกเลยไหมเบลล่า
ฝากทุกคนติดตามด้วย
อย่างนี้ก็ต้องบินไปต่างประเทศบ่อยขึ้น
ใช่ค่ะบินไปต่างประเทศบ่อยค่ะ
เป็นความภูมิใจยังไงบ้างแบบเป็นแบรนด์ระดับโลกเลย
ใช่ก็ด้วยความที่เราเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะแล้วก็ได้มาเป็น friend ของแบรนด์ที่เราชอบอีกมันก็คือแบบเหมือนดีใจคูณสองแล้วก็มันเหมือนเราก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ทำงานกับอะไรที่เป็นระดับโลกอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงานแฟชั่นโชว์ที่ไปล่าสุดก็เหมือนแบบเราไปสร้างแบบตำนานอีกแล้วแบบเขาบอกว่าสร้างมูลค่าทางสื่อ
ก็ความจริงงานนั้นก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยไปร่วมแฟชั่นโชว์ลักษณะนี้ค่ะก็ feedback ดีก็ดีใจค่ะ
นับจากนี้ก็เราต้องระวังเรื่องภาพลักษณ์เพิ่มขึ้นไหมเบลล่า
แฟนอะ
ใช่ค่ะก็ ทั้งเรื่องของลุคเรื่องของอะไรต่างๆด้วยค่ะส่วนมากจะเป็นแบบการแต่งตัวหรือว่าไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้งาน go inter จะเยอะขึ้นเลยไหมคะเบล งาน go inter
ก็ที่จริงเราก็มีนะคะมีที่แบบเหมือนทำโปรเจกต์เอาไว้แล้วด้วยแล้วก็ที่กำลังจะมีก็มี
หลังจากนี้จะต้องไปอีก
คืออันอันไหนที่มันพอเร็วๆนี้จะได้เห็นไหม
ที่บอกได้แล้ว
น่าจะภายในปีนี้เนาะ
เออที่บอกได้ อีกกี่ประเทศเนี่ย ไปอีกกี่ประเทศ
ค่ะ
อะไร
เดี๋ยวอาจจะต้องรอนิดนึง
แน่นเลยนะ
เออ
ค่ะแต่ว่ามีเอ่อที่ถ่ายไปเสร็จแล้วด้วยเป็นการร่วมทุนกับต่างประเทศค่ะน่าจะได้ชมสิ้นปีนี้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอเคไหมโอเคค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพนิ่งนะ ร้อนมาก โอเค